นนทบุรีสั้นๆนักข่าวลงพื้นที่ตึกแถวสี่ชั้นแบ่งให้เช่าใกล้ตลาดประชานิเวศสอง เด็กชายแปดขวบอยู่กับแม่ ทั้งแม่กับลูกติดโควิดมาสี่วัน หนึ่งหกหกเก้าบอกว่าสายด่วนยังไม่ได้เลย หนึ่งสามสามศูนย์ก็ไม่ได้ ชาวบ้านต้องมาแจ้งนักข่าวให้ลงพื้นที่น้องดีโอแปดขวบกับแม่อายุสามสิบ ทั้งคู่บอก ขอความช่วยเหลือหน่อย ดีโอเนี่ยเจ็บคอไอมาสี่วัน พยายามให้แม่ติดต่อหนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งหกหกเก้าแต่ติดต่อไม่ได้เลย พยายามลบเล้าแม่ให้พาไปหาหมอโรงพยาบาลแม่บอก
ไม่มียากินเลยครับ
เราออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวจะไปติดคนอื่น
ผมโทรไปหลายหน่วยงานไม่ค่อยมี
ดีโอบอกผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรเยอะ
ป้า
อยากกินยาแก้โควิด
หน่วยงานแล้วไม่มี
ไม่ได้อยากจะไปโรงพยาบาลสนามอยากอยู่ที่ห้องแต่ขอแค่ยาเนี่ย แม่บอกนี่เป็นห่วงลูกเพราะเด็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้จะแปดขวบแม่เนี่ยฉีดสามเข็มแต่ยังติด
ผมมีไข้เยอะมากเลยครับ ผมหายใจไม่ค่อยออกเลยครับ
นี่ ก็อยากให้สาธารณสุขมารับไปรักษาหน่อยเป็นห่วงลูกกลัวเชื้อจะลงปอดมันไอหนักเหลือเกิน สองทุ่มครึ่งนั่นน่ะนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีท่านสมนึกธนเดชากุลทราบเรื่อง
ผมมีไข้เยอะมากเลยครับ
ประสานสาธารณสุขเอารถตู้มารับไปรักษาโรงพยาบาลสนามที่วัดบัวขวัญแต่ไปฟังเสียงดูไหมน้องเนี่ยที่เขาโพสต์ออกมาเนี่ย
หาหมอมากเลยครับแต่แม่ไม่พาไปเพราะแม่
ของรัฐมาช่วยยังไง
ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วผมไม่มี <coughs> ไม่มียากินเลยครับ ผมโทรไปหลายหน่วยงานก็ไม่ค่อยมีใครรับเลยครับป้าป้าผมโทรไปหลายหน่วยงานแล้วไม่มีใครรับเลย ผมมีไข้เยอะมากเลยครับแต่ผมหายใจไม่ค่อยออกเลยครับ
อ่ะพอละพอละ พอเห็นภาพ นี่มันยังเป็นเรื่องการสื่อสารและระบบ